เยอะครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา
ปิดรูเลย
สอนสร้างบ้านสวยงามนะครับ แบบสวยเลยอะบ้านหลังเล็กๆ อยู่คนเดียว มันเหงาเปลี่ยวหัวใจโอ้ไม่ใช่ละ
ปิดรูเลย ไอ้สันบอกให้ปิดรู
แป๊บนึงแป๊บนึงครับ
นี่ครับ skin
เอา creeper ไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องวางน้ำนะครับ
เออแล้วผมก็จะบอก skin ครับวิธีการ
คุณต้องปล่อย creeper ลงไปด้วยนะครับ
วิธีการ
เดี๋ยวเราจะวางน้ำนะครับ อ๋อไอ้เย็ดแค่ใครต้องปิดวะ
ทำ skin ด้วยตัวเองครับ คุณต้องโหลดสุดโกงครับ
เออกูจะวางน้ำไอ้สัตว์
โหลดที่มันจะเป็นเออมันจะเป็นเหมือนรูป
ไอ้เหี้ยปล่อย creeper ไม่ได้
เขาเรียกรูปอะไรนั้น
ไอ้หนุ่ยวางบล็อกใหม่ดิ
ที่ขุดดินเขาเรียกว่าอะไรวะ pickaxe เหรอเออเป็น
ไอ้สัตว์
pickaxe ครับคล้ายๆ
เดี๋ยวพึ่งไอ้บ้านมึงลงไปไม่ต้องวางละ
มันเป็น pickaxe เลยครับ มันโหลดมา Play Store ครับเขียนว่าโกงไหมครับ
บาสลงไปเร็ว ลงไป
เอ้ยเงียบๆกันหน่อยเฟย น้องเข้าไว้ครับ
เตรียมไปแล้วกูหายใจไม่ออก
โอ้ยใครเนี่ย ไม่อยากเล่นมีชีวิตบ่
มีชีวิตก็เจ๊งเลย
ครับนี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้าละ
โอ้ชิบหายละ บ๊ายบาย
ผมก็จะ
โอ้เห็นสวรรค์เลย
เข้าไป ผมก็จะเข้าไปสอน
เฮ้ยยังอยู่อีกเว้ย
สร้างบ้านนะครับ
ยังอยู่เหรออุ้ยสัตว์
เออ
แล้วผมจะแนะนำอุปกรณ์นะครับ
ระเบิดบ้าน ที เอ็นทีได้แล้ว
นี่ครับอุอุปกรณ์มีแค่นี้ครับ
เอา
มีแค่นี้ครับ แล้ว
ไม่เห็นไปไหนเลย
ถ้าถ้ามีอื่นแล้วผมก็จะบอกนะครับ วางไม้ครับ
ไว้แล้วโอ้โหโอ้โหมึงไม่ขึ้นแต่กูขึ้นไปแล้ว
เว้นสี่บล็อกครับหนึ่งสอง หนึ่งสอง
ขึ้นไปไหนอ่ะ
อื้อหือแหลกเลยกู
สาม
ไอ้เหี้ยหรือเนี่ยเอาไอ้เหี้ยบ้านในหลุยบัง
ครับสี่วางนะครับ วางนะครับ แล้วก็มานี่ครับ
แหลกเลย เดี๋ยวกูจะเข้าไปหอยรามก่อนนะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เราเข้าไปก่อนเดี๋ยวกูค่อยตาม
วางประมาณสูงประมาณสี่บล็อกครับ
เฮียวัดแบตกูก็จะหมด
สี่
แบตกูก็จะหมดเอาที่ชาร์จน้ำเออ
สี่ เว้นมากี่บล็อกก็ได้อันนี้เว้นสี่เหมือนบล็อกเหมือนเหมือนกันครับเว้นสี่เหมือนกัน แล้วก็ นี่ครับอ๋อแต่ผม
ไอ้เหี้ยเด้งออก
ผมไม่แนะนำอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ทุกคน
เอากูเป็น คนกดออกเนี่ย
เอาเรื่องของใคร
ถ้าเห็นแล้วก็ คงน่าจะทำได้นะครับ ตอนนี้มีคนเข้ามานะครับเป็นไงครับ
ยังกูยังไม่เข้าเลย
โอ้เยี่ยมครับ
เออคุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ
กูยังไม่เข้า
คุณชื่ออะไรครับ
ผมชื่อน้องบายครับ
ครับผมชื่อคุณหลุยครับ
น้องบ้านครับ น้องคุณหลุยยังไม่เข้ามาเลยครับ
เอาครับเดี๋ยวผมกำลังจะเข้าครับเดี๋ยวดูหมิ่นประมาทผม
เออถ้ามีเสียงอุป
ไลน์กูได้ไหมอ่ะ
ถ้ามีเสียงอะไรรบ
คุณรามครับ
ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมก็ขออภัยนะครับ
คุณรามครับผมจะเข้าไปในประตูนรกแล้วนะครับ
เอาไป
เอาเข้าในประตูนรก
อ้าวแล้วผมก็จะอ้าวอ้าว เฮ้ย
เข้าไปในนรก
ทำยังไงวะ
เนี่ยเข้ามาน่ะโอ้โหชิบหาย
ทำไมประตูมันเล็กจังอะ
เข้าได้
บังมาดูดิ ครับ ทำไมประตูนรกเป็นอย่างนี้
ทำไมเนี่ย
แปลกไง หรือเครื่องผมมันจะแหลกแหลกเกินพิกัด
เปล่าครับไม่ได้แหลกครับเอาลูกคุณอยู่ไหนเนี่ย ผมหาคุณไม่เจอ
เอาโอ้ ตอนนี้เครื่องผมกำลังแหลกอยู่ เนี่ยแล้วก็วางไป
มันก็มีชื่อเกมไหมครับ
ตรงกลางแล้วก็นี่ครับ
เอาไว้ใครออก
ตรง
ไอ้อะ
เออจะใครออกเว้ย
เอาหมอนอีกก่อน
อะไรอีกอะ
ไอ้หลุยเข้ามาแล้วตอนนี้น้องหลุยเสียผมน้องผมนะครับเขียว
ใครทักอะไรวะ
กูเนี่ย
เร็วๆเลยเดี๋ยวกูจะ
นี่ครับแล้วตรงกลางแล้วก็เว้นไว้ใส่กระจกครับ
คุณน้ำครับเข้ามาในประตูนรกได้
นี่นะตอนนี้ก็ก็ก็ใกล้จะเสร็จเหมือนกันนะครับ
สวัสดีครับ
ถ้ามี ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมก็ขออภัยครับ
มีอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้มึงใส่อะไรวะ น้ำสองศูนย์สี่เปล่า
ตอนนี้ ตอนนี้คุณรามเขากำลัง
บ้านหลบดิ
คุณรามครับเข้ามาในประตูนรกหน่อยครับโอ้โหเจอเกตด้วยตีมันดิตีมัน
สร้างบ้านอย่างสวยครับ
เอ้ยคุณหลุยครับไปดูประตูนรกเล็กๆดิ
โอ้อันนี้
เดี๋ยวผมมาตีเกตนะ
เข้าไปฝึกโกงก็มีมันวางแค่อันเดียว
เหรอ
มันไม่แหลกหรอกมันเป็นง่ายแหละ
เกต เอาตีเกต
เกรียนอะโคตรเกรียนอะ
โคตรเกรียนอ่ะ
แล้วก็วางประตูครับ
ไอ้ผมวางข้างบนให้ไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้องครับมึงไม่ต้องมาเสือกครับ นู่นไอไปตามไอ้บาสไปครับ
โอเคกลับประตูนรก
แล้วอันนี้ข้างใน อ้าวเป็นไร อ้าว ขอผมขออภัยแป๊บนึงครับ
เด้งออกใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่เด้งออกครับ แหลกนิดหน่อยครับ ไอ้ลุย
อ้าว
มึงจะปิดทำไมเนี่ยกูบอกว่าทำไม่เป็นแล้วอย่ามาทำ
ทุกคนอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ มีคนมายุ่งของผมนิดหน่อยผมก็ขออภัยนะครับ
ทุกคนอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยเขาทำบ้านกันอยู่มึงอย่า
ไหนอ่ะไม่มีเลย
แล้ว
ตอนนี้แป๊บนึงครับ
ทางออกแล้วนะ
ตอนนี้เครื่องผมแหลก
มึงรีบๆออกมาเร็ว
อ้าว อืมเครื่องแหลกจัดไม่น่าพวกนี้เข้ามาเลยนะครับ อืม งั้นผมก็ต้องทำต่อ
เดี๋ยวผมจะเล่นระเบิดแล้วดีกว่าครับ
คุณเลยครับ เมื่อคืนดูพัดลมปะครับ
ไม่โดนเลยครับ
ตอนนะ
ร้อนชิบหาย ตื่นขึ้นมาก็ไอ้เหี้ย ตื่นขึ้นมาเหมือนไม่เหมือนไม่มันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยกลัวผีรีบหลับเลย
นี่ครับ ทรงบ้านก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าถ้ามันไม่สวยก็อย่ามาว่ากันนะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ปิดอย่างนี้ครับถ้าใครไม่ชอบ
เดี๋ยวผมออกจากเกมก่อนนะ เดี๋ยวผมมา
เออตอนนี้น้องบาสออกจากเกมแล้วครับ
เดี๋ยวไปเล่นแบบมีชีวิตอยู่ อันไหนนี่
โอ้เข้ามาอีกแล้วโอ้ยแหลกแหลกแหลก
เอาตะแหลกครับ
โอ้
เอาทำไมผมเล่นแบบไม่เห็นมีชีวิต
สแลกหาอะไรซาด เครื่องแหลก
นี่ผมยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลย
เนี่ยเนี่ยบ้านหลังเล็กอยู่ได้คนเดียว
โอ้ยไม่ใช้ไม่ถนัดเว้ย
แบบสบายสบายชิวๆ
ใคร
บาสชักออกดิ
นี่ครับ
ใช้ที่ชาได้ทำ
เป็นไงครับบ้านของเรา
ฮะ
นี่คือบ้านนะครับนี่คือบ้านครับ
บ้านหลบก่อนนี้
น้องหลุยจะมีอะไรให้ไหมครับ
วันนี้เราจะจุดพลุ
นี่ก็คือบ้าน
วันนี้มันเป็นงานวันเกิดของพี่นะครับเดี๋ยวเราจะจุดพลุก่อนนะครับ
นี่คือบ้านนะครับ นี่ก็คือ
ไอ้หลุยมึงอยู่ไหนกันวะทำไมไม่เห็นใครเลย
นี่ก็คือบ้านของเรานะครับ
ไอ้ยูหลุยส่งสัญญาณ
ตรงนี้ของกูด้วยกูจำได้เดี๋ยวจะยิงกูขึ้นไป
ได้ นี่คือบ้านนะครับ อันนี้เอ้ยมาสร้างหาใกล้ๆครับ
ไปบนสวรรค์เลยนะ
ผมก็จะขอจบคลิป
ไม่ใช่เอามาม่ากูลงมา
เพียงเท่านี้ครับ